สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับกับกับผมผู้กองสมพานเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศในมื้อเช้าพี่น้องประมาณเจ็ดโมงนะครับ เออบรรยากาศ บ่อกบนะครับ มื้อนี้มีหมอกพี่น้องวานฝนตกมื้อนี้มีหมอกนะครับ หมอกกำลังกระจาย กำลังออกเลยครับแดดกำลังออกพอดี หมดว่างว่างสหมอกหลายๆพี่น้อง หลังจากล้างกบเรียบร้อยแล้วก็มาเบิ่งพี่น้องว่าเป็นไดนะครับ ห้องงานล้างอยู่หั่น บ่ได้เปิดบรรยากาศการล้างให้ฟังให้เบิ่งพี่น้อง <coughs> ข้ายาก อยากล้างอยู่ นี่ล้างแล้วใส่ในบ่อแล้วพี่น้องโอ้ย เอาน้ำให้เขาซะพี่น้อง ให้ท่วมโตเขานะเพราะเขานั่งได้เลยพี่น้อง ให้เพียงข้างกับไตเขานี่นะครับการใส่น้ำ นี่ บ่อแม่พันธุ์ นี่ว่าพอพันธุ์เนี่ยพี่น้อง กระจายกันอยู่ทั่วที่ทั่วแดนเลย อยู่กระจายกันอยู่ มุมมุมใดมุมมันนะครับเปลี่ยนกันอยู่ แบ่งพื้นที่กันอยู่นะครับ ทั่วที่ทั่วแดนเลยนะพี่น้อง มาเบิ่งว่านี่พี่น้อง หนึ่งสี่แปดตัวนี่ มาจากเฮียนนท์มาให้เป็นแนวนะครับ เบิ่ง อีด เตรียมอาหารมาถ่าเขาแล้วพี่น้อง ผสมไว้แล้ว คุณลงแรงให้กินนะครับ ตอนนี้ท่านไม่กินหรอกตอนนี้ เพราะว่าไอ้ แดดโอ้ยเที่ยงเที่ยงสวยๆแดดร้อนๆยังให้กินนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันเย็นอยู่เช้าอยู่นะครับบ่ท่านให้กินพี่น้อง ร้อยสี่แปดตัวหนึ่งสี่แปด ถ้ามีพี่น้องร้อยสี่แปดตัว บ่หลายเลยพี่น้อง กำลังงามนะครับ บำรุงแล้วยาวยา เอาฮอร์โมนบำรุงไข่ให้เขากินแล้วผสมอาหารไว้ทาเขาแล้วนะครับ แดดร้อนมากก็ด็อกเตอร์มาให้กินนะครับปุ๊บกับปุ๊บกับเซ็ตเลยล้างไว้แล้ว ไม่ต้องล้างอีกนะครับล้างมื้อละครั้งก็พอนะเปลี่ยนน้ำเขานะครับ นี่ เบิ่งตัวผู้พี่น้อง อยู่แบบสบายสบายนี่สบายใจพุ่นน่ะคลองยากอยู่นะ อันนี้ก็มีเท่าไหร่ ร้อยสามเก้าตัวนะครับ นี่ บ่เจ็บบ่ไข้สบายใจเลยพี่น้องขาก็เซาบาดแล้ว <laughs> เอาน้ำใส่เขาหลายๆแล้วก็เอา ให้เขาลอยน้ำเลย บ่ให้เขาเหยียบ ปูนหลายนะปูนนี่กินขาเขานะครับน้ำใส่หลายๆไว้พี่น้อง แล้วก็ขูดผมขูดบ่ออกแล้วบ่คู่ขาแล้วปูน เรียบดีแล้วครับบ่ปูนข้างล่างนะครับ นี่ แบบอยู่สบายใจเลยนี่ แล้วห้องเอฟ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 เป็นจังน้อยนี่ เมื่อคืนนี่นอนฟังเสียงห้องอยู่ดีอยู่พี่น้องห้องบ่หลายนะครับ ฝนตกมาว่าโอ้คันแม่นเอาลงสิเป็นไดวะแต่ว่าเขาถือว่าได้ดอกเพราะว่า ตัวเมียท่านพร้อมนะครับ เขาท่านสักพ่อ เขาสักคักๆนี่โอ้ยคักเลยเอาลงเลยนะผมว่า มันตกเมื่อวานนี่ ท้องเขาไข่ไข่เขาท่านแก่แก่พ่อนะพี่น้องก็เลยว่าท่านลง กันไก่แก่นี่โอ้ยใส่ควมอยู่เลยนะครับ นี่เอากล้วยกันกับตัวเอาหมูมาจากกาฬสินธุ์นี่หมูนี่เอากล้วยกันนะครับมาจากกล้วยกาฬสินธุ์ มันกบ ตัวผู้หมูกาฬสินธุ์กับมากล้วยกับพยัคฆ์ตัวเมียนะครับ อันนี้พอดีลงตัวนะครับ เบิ่งแบบชิวๆพี่น้องบรรยากาศในมื้อเช้าก่อนจะเป็นงานนะครับมื้อนี้ อยู่ที่บ่อกบสมพานฟาร์มกบบ้านโนนราศีตำบลขอไร่ อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหันตรคามหาสารคามนะครับลืมนะครับ โทรศัพท์ก็ศูนย์ เก้า หก เก้า สี่ เก้า แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก เก้า สี่ เก้า แปด เก้า เจ็ด หนึ่งนะครับ เอาคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้อง ปลูกต้นตะไคร้ลืมซับตะไคร้ด้วยพี่น้องกดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์กันว่าสวัสดีครับ